สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะสีน้องแต่ละตัวของ French Bulldog นะคะว่าเขาเรียกว่าสีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มต้นที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ น้องเป็นสี blue นะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นสี blue นะคะตาตา น้องจะอิจฉากันนะจับตัวนึงไม่ได้ค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าสี blue tan นะคะ น้องจะมีถุงเท้าสังเกตใช่ไหมคะอ่ะไม่เอา blue tan นะคะ แล้วมีคิ้ว ส่วนตัวนี้ค่ะน้องตาตานะคะ เป็นสีลายเสือค่ะเนี่ยค่ะเป็นสีลายเสือแบบนี้เลยนะคะ แล้วตัวที่นั่งอยู่นะคะ น้องบราวนี่ค่ะ สีครีมบราวนี่สีครีมหันมาเนี่ยค่ะ ข้างหลังบราวนี่เป็นสี black tan นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ สีขาวดำค่ะ นั่งเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ น้องเป็นสีขาวดำค่ะเก้าอี้ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นสีครีมเข้มค่ะ ตัวนี้นะคะ สีครีมเข้มค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ลักษณะสีของ French Bulldog นะคะ โอเค